แฉวีรกรรมตอเต่างองูตอเต่างองูที่ทำกับลูก ต้องบอกว่าล่าสุดรุ่นใหญ่อย่างดวงดาวจารุจินดานั้น ก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังสมรักษ์ คำสิงห์แฉวีรกรรมตอเต่างองูตอเต่างองูที่ทำกับลูกสาวเบสคำสิงห์ เรียกได้ว่ายุติความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงสำหรับเบส รักวนีคำสิงห์ ที่ได้ออกมาประกาศสถานะหัวใจว่าตอนนี้โสด หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มตอเต่างองูตอเต่างองูกอไก่รอเรือสอฤษีกอไก่รอเรือมาสักพัก และในวันต่อมาก็กลายเป็นที่ร้อนอสุนโอซีเมื่อพ่อสมรักษ์ คำสิงห์นั้นได้ออกมาแฉหนุ่มตงตง ว่าตอเต่างองูตอเต่างองูอยู่บ้านเบสสองปีไม่เคยออกค่าน้ำค่าไฟข้าวของเครื่องใช้กินข้าวแต่ละครั้งมีแต่เบสจ่ายไม่มีความเกรงใจไม่สปอร์ตไม่มีความเป็นลูกผู้ชายคบกันสามวันดีสี่วันให้พ่อปลอบทั้งคู่ไม่อยากให้เลิกกันบางวันเห็นทะเลาะกันง้างมือจะตบลูกสาว ตอนเล่นละครดังก็เปลี่ยนไปบอกว่าโดนช่องบีบไม่ให้ลงรูปคู่พยายามตัดเบสออกเบส โดนแฟนคลับด่าตงตงไม่เคยออกมาปกป้องเบสพยายามอดทนถึงที่สุดล่าสุดสงกรานต์เบสอยู่ขอนแก่น ตงตงไปมหาสารคามห่างกันนิดเดียวไม่มาหาติดต่อไม่ได้มีคนถ่ายมาให้อยู่กับผู้หญิง เรื่องนอกใจซ้ำซากมีมานานแล้ว มีผู้หญิงถ่ายรูปว่านอนกับตงตงไปโชว์เพื่อนแล้วมีคนส่งต่อมาให้เบส เรื่องรถแอฟฟอร์ดที่ออกมามีแต่ตงตงใช้ตีสี่ถึงห้ารถอยู่รีสอร์ทสอบสวนคนขับรถรับสารภาพมีผู้หญิงแต่ไม่รู้ทำอะไรเพราะคนขับนอนรอในรถตงตงบอกว่าไปปาร์ตี้กับเพื่อนนักแสดงช่องวันพ่อสมรักเตือนว่าผู้ชายต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องค่าใช้จ่ายต่อให้ฝ่ายหญิงจะมีมากกว่าก็ตามและอย่าไปเถียงอย่าไปทะเลาะกับพ่อแม่ผู้หญิงถือเป็นบทเรียนชีวิตทุกคนแฮปปี้ที่เลิกกันลูกเราหมดเคราะห์หมดโศกหมดเวรหมดกรรม และล่าสุดรุ่นใหญ่อย่างดวงดาวจารุจินดานั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังสมรักษ์ คำสิงห์แฉวีรกรรมตอเต่างองูตอเต่างองูที่ทำกับลูกสาวเบสคำสิงห์ โดยงานนี้เบสก็ได้โพสต์ไอจีระบุแคปชั่นขอบคุณมากๆค่ะป้าดาวป้าบุญธรรมของหนูแล้วสงกรานต์ที่ผ่านมาป้าดาวคือคนแรกที่โทรหาหนูขอบคุณมากๆนะคะที่อยู่ข้างๆหนูขอบคุณค่ะป้าดาว และโพสต์ภาพที่วิดีโอคอลกับดวงดาวอีกครั้งพร้อมระบุว่าแล้วก็เป็นคนแรกที่โทรมาวันนี้